เรียนคณะกรรมการ ประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง Performance Agreement เพื่อประกอบการพิจารณาการเลื่อนขั้นเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาวปภาวรินทร์ ทองสุข ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ หกสิบสาม หมู่ที่ สอง ตำบลโคกเพชร อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเพียงหลวง สิบสี่ ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม โรงเรียนเพียงหลวง สิบสี่ ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลห้วยตามอน อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม โรงเรียนเพียงหลวง สิบสี่ ได้กำหนดทิศทางการพัฒนาองค์กรแบบมีส่วนร่วม โดยระดมความคิดเห็นจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กลุ่มเครือข่าย ผู้ปกครอง ชุมชน ซึ่งเป็นตัวแทนของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการจัดการศึกษา เพื่อนำไปสู่การกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า สร้างคนดี มีความรู้ มุ่งสู่คุณภาพ ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนบนวิถีพอเพียง
ปัจจุบันโรงเรียนเพียงหลวง สิบสี่ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน สิบสาม คน มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อย คน
องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โดยคำนึงถึงบริบทและความต้องการของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ของครู โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพภายในและภายนอกของสถานศึกษา มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี รูปแบบและการพัฒนาเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ปัญหาทางการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการมอบหมายงานตามโครงสร้างบริหารงานโรงเรียน ได้แก่ ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายงบประมาณ ฝ่ายบุคคล และฝ่ายบริหารทั่วไป ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมสภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง จัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการออกเยี่ยมบ้านและคัดกรองนักเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมอื่น ๆ ที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความรู้คู่คุณธรรม ตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตร โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน ผ่านโครงการโรงเรียนศีลห้า ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง โครงการหนูน้อยรักการออม โครงการอิ่มท้องสมองดี และสอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า มารยาทดี มีจิตอาสา อยู่อย่างพอเพียง ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประสานเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรภาครัฐและเอกชน เพื่อมาเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียนและชุมชนอีกด้วย ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ส่งเสริมและสนับสนุนให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา อบรมทั้งในระบบออนไลน์และหน่วยงานต้นสังกัด ทั้งภาครัฐและเอกชนจัดขึ้น องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ในการขับเคลื่อนการศึกษาภายใต้การบริหารงานของข้าพเจ้า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้บริหารงานแบบการมีส่วนร่วม คือ ร่วมคิด ร่วมสร้าง ร่วมตัดสินใจ และร่วมยินดี มีการประชุมวางแผน ปรึกษาหารือ แนวทางการปฏิบัติงาน กับคุณครูและบุคลากรทางการศึกษา ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อตัดสินใจ และขอความเห็นชอบในการบริหารงานและการลงมือปฏิบัติ ประชุมผู้ปกครองในการให้ความร่วมมือ ร่วมพัฒนา และร่วมแก้ไขปัญหา อีกทั้งยังร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จของลูกๆนักเรียนของเรา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้รับรางวัลโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ จากกระทรวงสาธารณสุข
รางวัลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับเงิน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สอง ดาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง มีจิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการบริหารโรงเรียนอย่างเต็มกำลังและความสามารถ ส่วนที่สอง ผลงานความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนา ข้าพเจ้าได้กำหนดประเด็นท้าทายไว้สองประเด็นดังนี้คือ หนึ่ง นโยบายด้านคุณภาพการศึกษา สอง นโยบายด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพโดยใช้พารินสามโมเดลในการบริหารงาน มีวิธีการดำเนินงานโดยนำบวร บ้าน วัด โรงเรียน ภายใต้กระบวนการดังนี้ หนึ่ง ศึกษาวิเคราะห์สภาพภายนอกและภายใน สวอต สอง การมีส่วนร่วมในการวางแผน Planning สาม การดำเนินงานตามแผนงานกิจกรรม Doing สี่ การติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง Check และ ห้า การแก้ไขหรือปรับปรุงพัฒนา Action
นโยบายด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความตระหนักและให้ความสำคัญถึงความปลอดภัยในสถานศึกษา เพราะอาจส่งผลกระทบกับนักเรียน จึงได้ร่วมประชุมปรึกษาหารือกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน อาทิเช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ สถานีตำรวจภูธรอำเภอภูสิงห์ มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดจำนวน เก้า ตัว และติดตั้งสัญญาณเตือนภัยจำนวน สอง จุดภายในสถานศึกษา ในการเป็นหูเป็นตา ร่วมด้วยช่วยกันสอดส่องตรวจตรา ให้โรงเรียนเป็นสถานศึกษาที่ปลอดภัยอย่างแท้จริง บ้านหลังน้อยที่เต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้มของเด็กๆ ณ เพียงหลวง สิบสี่